สวัสดีครับมาเพชรประดับยนต์ครับ คันนี้นะครับ EVEREST 2016 นะครับ ตัวนี้ สามจุดสอง ท็อปสุดแล้วนะฮะ ใส่สเกิร์ตนะครับแม็กมานะครับ ตัวนี้ เก้า ชิ้นนะครับ หน้าหลังหน้าเป็นมีไฟ daylight นะครับ หลังท่อใบไม้ไอ้ท่อคู่ สี่ ชิ้นนะครับ ท่อแฝงแล้วก็สปอยเลอร์หลัง กับข้าง ก็คันนี้ติดตั้งตัว ของระบบ นะฮะ อ่า interface นะครับเรื่องแรกเลยนะฮะเดี๋ยวผมเบา อ่าตัวนี้ติดตั้ง interface นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ Sync สองอ่า เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ติดทีวีดิจิตอลเป็น ASUKA นะครับ เห็นไหมฮะ รายการช่องนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นชัดมากตอนนี้นะครับผม พันแปดสิบ พี เลยทีเดียวนะฮะ ก็เปลี่ยนช่องอะไรได้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้ยังติดตั้งนะครับ เป็นตัวเอ่อ WiFi นะครับสองเสา ARES นะครับ ติดตั้งด้วยการใช้ซอส เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่ฮะ ทำให้เราไม่ต้องไปดึงปลั๊กออกเสียบเองนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะฮะผมเอา iPhone ต่อ โอเคครับ ตัดกลับมานะครับ ตัวนี้เราต่อนะครับ ARES นะครับ เข้ากับโทรศัพท์ iPhone นะครับ ตัวนี้เป็น ห้า เอส นะครับ เวอร์ชัน เก้าจุดสามจุดสาม นะครับ ล่าสุดละนะฮะ ก็เราสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับ เช่นเราจะเปิด ทีวีออนไลน์ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ในที่ที่มีคลื่นนะฮะ ตัวนี้ใช้ volume นิดเดียวนะครับ นะฮะผมยังเร่งไม่ถึงสุดเลยนะฮะ นะฮะ สัญญาณเป็น True เอช ดี ครับ แค่นี้ก็ได้ยินแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อทีวีไอ้พวก MirrorLink พวกตัวถูกๆนะฮะ คุณก็จะเจอปัญหาคือสัญญาณเสียงเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องเร่งเต็มสุดเลยทั้งโทรศัพท์ทั้งตัว อุปกรณ์ วิทยุของคุณนะฮะ ก็ตัวนี้แมปนะครับ ก็ YouTube มาได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไวๆเลยนะครับ คราวนี้ยังเพิ่มจอจอของมันด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมตัดกลับไปที่จอด้านหลัง นะครับผม สักครู่นะฮะ โอเคครับทีนี้เราตัดกลับมาที่จอด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอหัวหมอนนะครับ เก้า นิ้ว แอล อี ดี นะครับ เล่น ดี วี ดี ได้ในตัวนะครับ สองรุ่นนี้เล่นแยกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราจับ ยิงภาพสัญญาณมาจากด้านหลังนะเอ้ยยิงยิงมาจากด้านหน้านะครับ เป็นของ WiFi ARES สองเสานะครับ ก็ดูรับรับรับชมได้เหมือนกัน ทีนี้เราปล่อย ดี วี ดี ครับ แผ่นอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้เป็นจอ เอ็ม แม็กซ์ นะครับ เก้า นิ้ว แอล อี ดี มี ดี วี ดี สองชุด ข้างหัวข้างละตัวนะครับ ปกติมันจะมีแค่หนึ่งตัว เป็นอาจจะเป็นตัวแม่หนึ่งตัว ตัวลูกหนึ่งตัว ตัวลูกจะไม่มี ดี วี ดี แต่ตัวนี้มีทั้งคู่นะฮะ ทีนี้เราปล่อย ปล่อยไปแล้วครับ เข้า หน้าไปแล้วครับ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวเราสลับหน้านะครับ แล้วก็ อ๋อรุ่นนี้เสียโทษนะฮะ รุ่นนี้ผมทำการส่ง ดี วี ดี ผ่านช่อง ออก รุ่นนี้มี ออกนะฮะ INTERFACE ตัวนี้มี ออกหน้า เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนี้เราได้ภาพ ดี วี ดี ครับเป็นการเพิ่ม ดี วี ดี จากชุดนี้นะครับส่งภาพขึ้นข้างหน้า นะครับ ทีวีดิจิตอลก็ดูได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะผ่าน อาร์ ซี เอ นะครับเป็น ออก แต่ว่า ในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นั้นนะครับเป็นของ ที วี อ่าเป็นของ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นั้นเป็นของตัวทีวีดิจิตอล ASUKA นะครับ ครับ
น้องก็เรียนหนังสือดี
เสร็จแล้วก็ปรับนะฮะ
ใช่จ้ะอยู่โรงเรียนที่อยู่ไม่ห่างจากวัดพระบาทน้ำพุเท่าไหร่
เรียนหนังสือเก่งด้วย ค่ะ
จริงๆครอบครัวนี้เนี่ยคือถ้าตัวของย่าเองเนี่ย
เดี๋ยวเราซอสไป
เขาเคยใส่บาตรให้ผมนะฮะ
อื
ผมยังจำได้เมื่อประมาณตั้งยี่สิบห้าสามสิบ
ม
ซอสไปดูเรื่องเดียวกัน
ปีที่แล้วเนาะ
นั่นแหละบุญของเขาย้อน
ใช่
อ่าเพราะว่าในหมู่บ้านมี
ไป
เออ
คนเดียวที่แก้มเป็นอย่างเงี้ย
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตาก็เลยจำแกได้
ชัดแบบ เอช ดีเอ็ม ไอ นะครับตัวนี้ชัดมาก
อ่าและเป็นคน คนพวน
แล้วก็คันนี้ก็ยัง
เป็นคนไทยพวน
ชาลาว
ติด
ไทยพวนหรือลาวพวนนี่แหละนะ
โทษนะครับ นี่ฮะใช้ได้ปกตินะฮะ
ลาวพวนเขาก็จะมี
แล้วก็
อ่ามีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ติด Navigator ครับ
เด็กคนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย
นี่ฮะ
เขา
สามารถสั่งงานได้ผ่านบนนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วลูกค้าที่สนใจงานแบบนี้นะครับวันนี้เราเพิ่มทีวีดิจิตอลนะฮะ แผนที่นะครับ WiFi
เจ้าหน้าที่ของเรา ครู
นะครับผมและก็ดี
ครูบอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้ครูยังสงสารเลย
วีดีใส่หัวหมอนนะครับส่งภาพมาอย่าง จากหลังมาอย่างหน้านะครับ
ก็เลยมาเล่าให้ผม
นี่ดูแยกก็ได้ครับข้างหน้าเล่น map
ก็เลยว่าเอารีบไปดูรายการรีบไปดูเลยถ้าอย่างนี้นะ
ข้างหลังเล่นดี วีดีเสียงงอลำโพงรถยนต์นะครับ ทำได้หมดนะครับ สนใจงานวันนี้ติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นะครับ
ใช่
เพราะว่าแกคนนี้ก็เคยใส่บาตรให้ผมฟังเมื่อยี่สิบสาม
ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขออภัยด้วยครับ ผิดพลาดหลายอย่างแต่พอดีรีบติดตั้งนะครับผม
นี่ก็เออ
เป็นเด็กเรียนดี
ก็ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ล่าสุดได้ที่สองของ